สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ นั่นก็คือเราจะมาเช็คดวงชะตาของปักหลังกันค่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ว่าดวงชะตาของแต่ละท่านนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็ยังมีดวงดาวทำการโคจรยกย้ายหลายดวงด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสนะคะที่โคจรยกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วในจังหวะนี้ก็ได้โคจรมาเล็งดวงชะตาของคุณส่วนดาวพระอาทิตย์โคจรยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ สิบสี่ เมษายนดาวพระเกตนะคะยกเข้ามาเล็งดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสในวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะดาวพระศุกร์นั้นก็โยกย้ายเช่นเดียวกันในช่วงสิ้นเดือนนะคะ สามสิบ เมษายนค่ะ ลักษณะนี้นะคะจะส่งผลต่อด้านการงานของชาวลัคนาราศีกันนะจะมากระตุ้นจิตใจของชาวกันให้คุณอยากเริ่มอยากลงมือทำนะคะมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีกันจะได้พัฒนาองค์ความรู้ของตัวเองจะเรียกว่าเป็นจังหวะที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงแนวคิดเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ๆเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ได้บางคนได้งานใหม่บางคนได้โยกย้ายสาขาโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายแผนกนะคะชาวลัคนาราศีกันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมันถึงจะส่งผลดีต่อชะตาชีวิตของคุณนะคะบางคนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบุคลิกนะคะท่าทางการแต่งตัว เปลี่ยนทรงผมใหม่นะคะ การวางตัวแบบใหม่ หรือบางคนเปลี่ยนงานไปเลย บางคนย้ายสาขา บางคนจัดโต๊ะทำงานใหม่นะ บางคนเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ด้านใดด้านหนึ่ง มันจะส่งผลให้ชีวิตคุณดีขึ้น ช่วงนี้คุณจะมีการคุยกันกับคนใกล้ตัวมากขึ้น บางคนปรับทุกข์กับแฟน บางคนปรับทุกข์กับคนในครอบครัวนะคะ เปลี่ยนแนวคิดใหม่อะไรที่มันไม่ดีเอาออกไปนะคะ มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มีการเข้าอกเข้าใจกัน มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า healing จิตใจให้แก่กันและกันนะคะ ทำให้คุณมีพลังมากยิ่งขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ เหมือนได้มาเติมไฟ เหมือนได้มาเติมพลังในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เลยก็ว่าได้นะคะชาวกันท่านใดที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ระมัดระวังเอกสารถูกแก้ อาจจะไม่เป็นไปตามแบบแผนที่คุณ เอ่อ ต้องการในช่วงแรกนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องการแก้ไขเองสามารถที่จะทำได้เลยในช่วงนี้นะ อันนี้ไม่งงนะ อย่างเช่นคุณมีสัญญา มีหนังสือ มีหนัง มี มีหนังสือสัญญาระหว่างคุณและบริษัท ถ้าตัวคุณไม่ได้ไปแก้บริษัทอาจจะได้มาแก้สัญญาตรงนี้ แต่ถ้าคุณต้องการจะแก้ให้รีบแก้เลยนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร ต้องการแก้ไขอะไรให้รีบลงมือทำในช่วงครึ่งเดือนหลัง มันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ คุณจะได้ผลประโยชน์ในช่วงนี้นะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ ระมัดระวังคนมองคุณในแง่ไม่ดีค่ะ อาจจะมีคนพูดจาไม่ดีใส่ อาจจะมีคนประชดประชันเหน็บแนม อาจจะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง อาจจะมีการเข้าใจผิดบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีกันได้รับมอบหมายให้ทำอะไร พยายามทำตัวเองให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบ อยู่ในระเบียบจะดีกว่าเพื่อลดปัญหานั่นเองนะ อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงค่ะ อารมณ์แปรปรวนง่ายนะ ชาวลัคนาราศีกันมีเรื่องเครียดมีเรื่องคิดมากค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องลูก เรื่องความรัก เรื่องการเงิน หรืออาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ ช่วงนี้มันจะมีบางอย่างที่มากระตุ้นความคิดมากระตุ้นจิตใจของคุณ ให้คุณครุ่นคิด ให้คุณนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ พอนอนหลับแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเรื่องที่ต้องคิดมาก มันมีเรื่องที่คุณจะต้องจัดการสะสางให้ลงตัว คุณถึงจะสบายใจ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างค้างคาอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามจัดการทีละอย่างนะ เป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีกัน อย่าทำหลายๆอย่างทีเดียวพร้อมกันนะคะ ค่อยๆจัดการไปทีละสเต็ป ไปทีละอย่างแล้วไหล เอ่อ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงล็อก มันจะเข้าที่เองนะ ต่อมาค่ะ พิจารณากันที่เรื่องการเงินกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ใครที่ต้องการจะรีไฟแนนซ์ ใครที่ต้องการจะกู้จากธนาคาร กู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะ อันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะ จะมี สถาบันทางการเงินสนับสนุนการเงินให้กับคุณ จะมีคนให้คุณหยิบยืมเงิน จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูง หรือว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เป็นเพศตรงข้ามเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินนั่นเองค่ะ มีคิดเอ่อมีเรื่องคิดมากเกี่ยวข้องกับหนี้สินเกี่ยวข้องกับคดีความทางการเงินนะอาจจะเป็นลักษณะที่คุณไปทวงหนี้ลูกหนี้ไม่ได้หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ เอ่อมีเจ้าหนี้มาทวงคุณแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามาบ้างจุกจิกใจคุณบ้างกวนใจคุณบ้างนะคะอ่าอันนี้ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ควรที่จะเชื่อใจใครง่ายๆโดยเฉพาะในเรื่องของการชักชวนให้ไปลงทุนเอาผลประโยชน์เอาดอกเบี้ยเอาผลกำไรมาล่อตาล่อใจคุณให้คุณหลงเชื่อแบบนี้ไม่เอานะนะเราต้องศึกษาให้รอบคอบมากที่สุดเลยมิจฉาชีพทุกวันนี้เยอะจริงๆค่ะชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยชั่วคราวหรืออาจจะเป็นการต้องเอ่อย้ายที่ทำงานชั่วคราวย้ายเข้าไปทำงานไปทำหน้าที่แทนใครบางคนย้ายสถานที่อยู่อาศัยชั่วคราวต้องไปนอนบ้านเพื่อนต้องไปค้างอ้างแรมที่อื่นชั่วคราวลักษณะนี้จะมีเกิดขึ้นนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะหรือบางคนเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดมานอนบ้านพ่อบ้านแม่สักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับกรุงเทพทำงานต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะมันจะมีประเด็นของการเปิดใจคุยกันมากยิ่งขึ้นระหว่าง ระหว่างคุณและคู่ของคุณสำหรับใครที่มีคนรักแล้วนะคะมันจะมีการเคลียร์ใจกันมันจะมีการปรับทุกข์ปรับสุขซึ่งกันและกันค่ะส่วนใครที่ยังโสดถือว่ามีเสน่ห์เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้จะมีคนมาขายขนมจีบค่ะจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้การสนใจในตัวคุณอยากมีคนร่วมงานกับคุณอยากมีคนเข้ามาทักเข้ามาคุยกับคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะถือว่าเป็นมุมที่ดีนะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ